หนวดก็เอา น้อยก็อย่ามันไปตื่มกัน แกงทั้งแหนงเนี่ย แนวมันแซ่บ หน่อไม้สดหน้านี้มันแซ่บเด้อ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
ไป หนาว มูกย้อยอยู่ หนาวขนาด สามชั้น
ขับรถมาหนาว พากันออกมาหาหน่อไม้จ้ะ ถามว่าเช้าบ่ มันก็ 8 โมงเลยเด้
8 โมง
แต่มันหนาว
หนาว
มื้อนี้เท่าไหร่ 10 องศาคือเก่า
10 องศาคือเก่า
มาหาหน่อไม้ไผ่กะสะไปแกงจ้ะ มื้อนั้นหาเอาไปต้มจิ้มน้ำพริก
มันจะเป็นแหนงเริ่มนี่ ข้างทาง
นี่เด้ มื้อนี้เฮาสิหาไปแกง ใส่ หาแทบบ่เห็นแหนงหน่อไม้เพิ่นก็ได้ เห็นบ่
คนหักดุ นี่ฮอยหักนี่ นี่เด้ แหนงใหญ่เลยนี่
ต้องเบิ่งดีๆ เนาะ มันมีร่องรอยคนหักเรื่อยๆ คือว่าหั่นละ คนหา เฮ้ย หาอยู่หากินเนาะ
ข้างทาง
หมานไผหมานมันหั่นแหละวะ แต่ละคนมากะ นี่ดิ ฮอยเพิ่นหัก ไปบ่กี่มื้อนี่ นี่ มันแตกใหม่อยู่จ้ะ นี่เห็นบ่ มันรุ่นนี่
มันได้น้ำหมอกมันพัก
บ่เคนแหนงนะ <laughs> พอดีปอกแกงทั้งแหนงเลย เห็นปะ นี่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  ยิงถึงปะ นั่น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  เออ เอารุ่นนี้แหละเฮา พอดีเลย พอดีบ่มีข้อ มีแต่แหนงนี่ดิ บ่คิด อีกแหนงนึง นี่นี่นี่ ปลายนิ้วสาวติ๊กนี่ น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำแหน่เด้อจ้า พาหาหน่อไม้มื้อนี้ หน่อไม้หน้าแล้ง มันก็สิประมาณนี้แหละ
กำนึง
แม่น <laughs> ได้กำนึง แต่ว่าทางบ้านสาวติ๊กก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า มายามใดก็ได้ สิได้หน่อยได้หลายค่อยว่ากันอีกทีเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
พี่น้องอย่างออนซอนเนาะ โอ้ย บ้านสาวติ๊กว่าแต่ไปหาก็ได้อยากได้กินทางนี้แล้ว แห้งแล้วแห้งเลยเพิ่นว่า
ข้างทางไปนี่
นี่แหละ นี่เลาะไปตาม
กอน้อย
มันมักออกหั้นเนาะ
เห็นง่าย กอใหญ่มันบ่ค่อยเห็น
จอดรถย่างเลาะหาป้ายแบบนี้ล่ะ
โอ้ย มันมาปลา
พาก็ยืนเบิ่งปลาบอนพี่น้อง
น้ำขุ่นดีขนาด
เออ จักปลาหยังเนาะ บ่ได้ชวนทีมงานมาสอนเนาะ บ่าวเคนเนาะ
เออ สอนเป็นล็อกเป็นล็อกไป
เออ จักปลาหยังแต่ว่า ซิวปลาขาว มีอยู่หน่อไม้นี่พี่น้องจ๋า แต่ว่ามันทำยังน้อย มันถึงหักไปนี่ดิ บ่าวเคนนี่ดิ นี่นะ เห็นบ่นี่ เห็นนี่ แหนงนี่
น้อย
ยาวกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ จักมื้อสองมื้อพอได้นี่ ยังสั่นอยู่แบบนี้ๆ
เลาะไปเรื่อย
เด้ พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ นี่แบบนี้ สองแหนงพุ้นนี่ มันยังสั่นกระดึบอยู่
ผู้โชคดีเนาะ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เลาะไปเรื่อยๆ เผื่อรอดหูรอดตา
ไป เลาะไป นี่พี่น้องเห็นแล้วหนึ่งแหนง หนึ่งแหนง ฮอยคนหักหลายหลาย คนหาอยู่หากินคือเฮานี่แหละเนาะ โชคไผมานมานไปซั่นเลย นี่มันยังน้อยแบบนี้ เห็นบ่นี่ นี่จ้ะ สองแหนงไว้ได้นี่ ถ้ามันใหญ่หั่นนี่ เด้ เห็นท่ออย่างนี้ โอ้ อีกแหนงหนึ่งน้อยๆ นี่ ส่องไปนี่แหละพี่น้อง เจอตัวแหนงใหญ่ก็โชคดีไป เจอตัวน้อยก็เว้นมันไว้ ปุ๊ บ่าวเคนก็ บ่าวเคนว่าสิถอดเสื้อใส่มาสามชั้นพุ้น ยังบ่ได้ถอดอยู่
บ่ได้เข้าป่าลึก
มีแน่ก่อนนี่
โอ้ย มันกำลังแตกเลย เพราะว่าฮอยเพิ่นหักแล้ว
ฮอยเพิ่นหักเลยเนาะ นั่นดิ มันแตกใหม่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ดิ แหนงงามๆ เด้ เขียวอยู่ แซ่บหน่อไม้หน้านี่ค่ะ สิเฮ็ดเมนูหยังก็ได้ ฮอยคนหักก็ขนาด มันแตกใหม่รุ่นนี้แหละ
มันยังหาที่เฮาอยู่
ลอดหูลอดตาเพิ่นจังสิเห็นแบบมันกำลังเริ่มใหญ่ เลาะแคมทางคือเก่า ทางนี้เด้ มีบ่ ผักกะสิให้เห็นเป็นนงเป็นหน่อ ย่านยากๆ โซนนี้ค่ะ เบิ่งฮอยคนหาหลายๆ เนาะ
คนเข้าออกคุมื้อ
เกือบแนมบ่เห็น แหนงหรือหนวดอันนี้ หน่อไม้จิ๋ว ตื่มกันไป เสียงคนนองสั่วๆ เพิ่นก็มาหาคือกันข้างในพุ้น นี่ดิ แก่แล้วบ่ หน่อไม้หน้าแล้ง บ่าวเคนก็เลาะอยู่ทางพุ้น ตอนนี้สิ 9 โมงแล้ว ยังหนาวอยู่เลย หนวดก็เอา น้อยก็อย่ามันไปตื่มกัน แกงทางแหนงเนี่ย แนวมันแซ่บ หน่อไม้สดหน้านี้มันแซ่บเด้อ ตาลูตน ความใหญ่ของหน่อไม้ น้ำค้าง สวยๆ เนาะพี่น้อง เห็นปะ ความสวยของน้ำค้างมันเกาะ มีแหนงนึ่งอันนี้ข้างในพุ้น เอาเก้นมาหักให้แหน่ แหนงนึ่งพุ้น เห็นปะ
โอ้
นี่แหละ
โอ้ย ไปชุบ
หล่นซ้ำ อ่ะ ต้นซาด จับดีๆ มันสั่นเห็นบ่นี่ ต้นนี้สติ๊กก็เอา งานเข้าตอนปอกพู้นแหละ มันน้อยแฮงก็ได้ ช่วงนั้นมันก็สิแตกแหนงขนาดเนาะ เหมือนหอยคนนั้นก็ได้บ่เก็นแหนงนะ นี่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  ก็เห็นแล้ว งามอยู่เด้ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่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  สองแหนง
โอ้
หาป้าเดี๋ยวนี้แหละ นี่นี่อีกหนวดหนึ่งบ่เก็น บ่เอิ้นแหนงแล้วเอิ้นหนวด เห็นบ่ บ่เห็นจนบ่เห็น บ่เก็นข้างล่างก็มี เห็นดิ แหนงหนึ่ง สอง บ่แม่นแหนงหนึ่ง เห็นดิ เห็นดิ ย้อนแสงจักหน่อยพี่น้อง สิตะเวนอยู่ทางนี้ พระอาทิตย์มันก็เลยเป็นเหลี่ยม
ๆ แหนงรุ่นนี้ได้อยู่ แหนงงาม
เนาะ แหนงรุ่นนี้ มันหักเว้าบ่ได้แล้วว่าสิเจอแบบใด ก่อนนี่บ่เคนหาแล้วแม่นบ่ ส่งเลยได้เนาะ แหนง ได้แต่ปลายนะบ่เคนเลย เพิ่นตัดต้นมัน มันเลยแตก ติ๊กลองย่างเข้ามาในป่าเบิ่ง เข้ามาข้างในเบิ่ง เมื่อกี้นี่เลาะแต่แคมทาง ก็มีบ่เข้ามาเลย มันแล้งดีเด้ เด้ แห้งกระแดะกระแดงอยู่ แต่เสียงเพิ่นเอาฟืนแก๊กแก๊กอยู่ เป็นพื้นที่เพิ่นเอาฟืน <coughs> โอ้ เป็นทางไปแบบนี้เลยนะ บ่กิน
ฟันเอารถเข้า
โอ้ เอารถมาขนเอาเลย หน้าแล้งเลยก็หาฟืนพี่น้องเอ้ย เป็นตาบ่มีเข้ามาข้างในนี่ เลาะได้แต่แคมทางหั้นบ่เนาะ
ใช่
หักเลย หักเลย แหนงหนึ่งพี่น้อง เดียวหั้นเลาะ มันก็ใส่มอง มุดมาพี่น้อง แนมบ่เห็นนะคน อุ๊ย คลานมาได้นี่
ตรงนี้
ไปยืนน้อยนึง พอมุมนี้อีกบัดนี้
มาแล้ว
โห ขนาดทางไปกะ อึ๊บ โอ้ ไปไหนไหนบอกกิน ลุกไป ลุก ไปได้อยู่บ่นี่ ลวดหนามกับเจ้า พากันเลาะไปเรื่อยจ้ะ
เดี๋ยวที่ทะลุออกมาได้
ตอนแรกก็เลาะแคมทางแล้วพอเข้าไปในป่า เพื่อสิมุดออกมาได้ เกือบหลง มาเบิ่งด้วยนี่ ได้พอแกงเนี่ย
ได้
เดี๋ยวพอแกงเขาติ๊กก็สิไปเอาหน่อไม้ที่สาวติ๊กเอ็ดไว้ หน่อไม้ถุงค่ะ มาแกงตื่ม จะกินแกงมื้อนี้ เด้
นี่
ในกำนึงนี่
กำ
เด้
กำเหลือๆอยู่
เอาไปปอกแล้วจะเอาหน่อไม้อยู่เฮือนหันตื่มอีก ไป
แม่น
เมือบัดนี้
ไป
เพราะว่าเลาะเติบนึงแล้วจ้ะ มันบ่ได้เพิ่มนี่แล้ว คนก็หาคือกัน
ได้หนวดไปแกง
ได้หนวดไปแกงมื้อนี้ หนวดหน่อไม้ อย่าว่าแหนงซะ กลับมาถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋า บ่าวเคนเอาเศษอาหารมาเกลือเป็ด เป็ดก็ต้มปีใหม่หนึ่งตัว แล้วก็มีคนมาซื้อ วันที่ 10 ผู้เพิ่นมาเอา สิโละรุ่นนี้แล้วจ้ะ จะเอารุ่นใหม่มาเลี้ยงแล้วบัดนี้ นะ กินข้าวอยู่ หน่อไม้สาวติ๊กว่าสาวติ๊กแกงแลงพุ่นแหละพี่น้อง เครื่องยังบ่ครบจ้ะ มันบ่มีบักอื้อบักบวบ ตอนแลงสาวติ๊กสิค่อยแล่นไปตลาดซื้อบักอื้อบักบวบมาแกงใส่ แล้วก็มีหน่อไม้ถุง สิเอาหน่อไม้ถุงตื่มอีก เพราะว่ามันบ่พอแกง เอาหน่อไม้ถุงตื่ม ทั้งหน่อไม้สดและหน่อไม้ถุงตื่มกันไปเลย พี่น้องถามไผ่กิมซุงสาวติ๊กมีเด้อจ้ะ หันดิ หันดิ กอหันดิ ถมฟางหดน้ำอยู่ มันก็มีแหนงอยู่นะ จักกะหักตื่มได้เนาะ บ่าวเคนเนาะ เห็นบ่ แหนงไผ่กิมซุงอะนะ <laughs> เป็ดตัวนี้มันบ่เข้าฝูงจ้ะ มันเป็นชุดใหม่ สองตัวน้อยนะ มันถูกไล่จิกก็เลย มันก็เลยมาอยู่ข้างนอก
สักหน่อยแหละ
ไผ่กิมซุงก็ได้ เดี๋ยวจะเอาฟางมาถมเลย
ปีหน้าได้กินอยู่ดอก
ถ้าหักก็ตื่มกันก็ได้เป็นกำบ่ได้น่ะเนาะ อันนี้แหนง หักบ่ บ่าวเคน
แล้วแต่
บ่ดอก เอาไว้ให้มันเป็นกอซะ
ปีหน้าค่อยกินมัน
แม่น นี่จ้ะ ผักหญ้าคาคิงเฮาก็ นี่ โอ้ ต้นขนุนหรือต้นบักมี่เฮางามหนาเลยเนาะ ปีกายยังต้นน้อยๆ นี่ ปีนี้ต้นบักใหญ่เลย
จักหน่อยก็ได้กิน
เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย จะพาไปหักแหนงหน่อไม้หั่นแหละ ได้บ่หลาย ได้กำนึ่ง ผลสุดท้ายก็ได้มาเอาอยู่เฮือนมาแกงตื่ม
ตามไปสำรวจนำแหละ เบิ่งรอบก่อนก็เห็นแหนงมันหลาย คือว่าแล้วเนาะ หลายคนหลายหาเนาะ ไผก็หาคือกัน หมานไผหมานมัน แล้วแต่ดวงไปเจอเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ เราพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า